ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก ในขณะที่ทั่วโลกกำลังจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่ ที่มหานครนิวยอร์ก เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวใจของระบบทุนนิยมโลก กลับมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่กำลังสั่นสะเทือนรากฐานการเมืองอเมริกา จนต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ท่ามกลางความหนาวเหน็บ และเสียงรถไฟใต้ดินที่วิ่งผ่าน ชายหนุ่มเชื้อสายเอเชียใต้คนหนึ่ง ยืนอยู่อย่างสงบนิ่ง เขาวางมือลงบนคัมภีร์อัลกุรอาน และกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อรับตำแหน่งที่ทรงอิทธิพลที่สุด ตำแหน่งหนึ่งของโลก เขาคือ โซราน มัมดานี นายกเทศมนตรีนิวยอร์กคนใหม่ ที่เป็นทั้ง ชาวมุสลิมคนแรก และที่น่าตกใจยิ่งกว่า เขาคือนักการเมืองสาย สังคมนิยม ผู้ประกาศตัวเป็นศัตรูกับเหล่ามหาเศรษฐี ในวอลล์สตรีทอย่างเปิดเผย เกิดอะไรขึ้นกับอเมริกา ทำไมเมืองที่เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ และการเงิน ถึงเลือกผู้นำที่ต้องการรื้อล้างระบบ นี่คือสัญญาณของความเท่าเทียม หรือจุดเริ่มต้นของหายนะทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ วันนี้ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลัง ปรากฏการณ์มัมดานี เรื่องราวเดียว ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้ามหาอำนาจโลกไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้ว ไปติดตามกันครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมชัยชนะครั้งนี้ถึงช็อกโลก เราต้องมาทำความรู้จักตัวตนของชายคนนี้กันก่อนครับ โซราน มัมดานี ไม่ใช่นักการเมืองในแบบที่คุณคุ้นเคย เขาไม่ได้ใส่สูทผูก เนคไทเดินจับมือกับนายธนาคารมาตั้งแต่เกิด แต่เขาคือตัวแทนของความโกรธแค้นและความหวังของคนตัวเล็กๆ ในนิวยอร์ก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เขาทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านที่อยู่อาศัย หน้าที่หลักของเขาคือการช่วยเหลือคนที่กำลังจะถูกยึดบ้าน ช่วยคนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ให้มีที่ซุกหัวนอนต่อไปได้ ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาเห็นภาพความเหลื่อมล้ำในนิวยอร์กชัดเจนยิ่งกว่านักการเมืองคนไหนๆ เขาเห็นน้ำตาของแม่ที่ต้องเลือกระหว่างจ่ายค่าเช่าห้อง หรือซื้อนมให้ลูก เขาเห็นความสิ้นหวังของคนทำงาน ที่ทำงานหนักแทบตาย แต่ไม่มีเงินเก็บ สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักการเมืองสายชน ที่ไม่ประนีประนอมกับความยุติธรรม นอกจากมุมที่จริงจังแล้ว เชื่อไหมครับว่า ในอดีต เขาเคยเป็นแรปเปอร์มาก่อนด้วย ความเป็นศิลปินนี้เอง ที่ทำให้เขามีทักษะการสื่อสารที่เข้าถึงใจคนรุ่นใหม่ เขาไม่ได้พูดภาษาการเมืองที่ฟังยาก แต่เขาพูดภาษาเดียวกันกับคนที่กำลังดิ้นรน และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ชัยชนะของมัมดานีไม่ได้เกิดจากเงินทุนบริจาคของบริษัทใหญ่โต แต่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มพันธมิตรผู้ถูกลืม นั่นคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Z ที่มองไม่เห็นอนาคตตัวเอง กลุ่มผู้อพยพที่รู้สึกว่าเป็นพลเมืองชั้นสอง และชนชั้นแรงงานที่เบื่อหน่ายกับคำสัญญาปากเปล่าของพรรคเดโมแครตสายกลาง สิ่งที่ทำให้มัมดานีแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากนักการเมืองรุ่นก่อนๆ คือความชัดเจนครับ ในขณะที่นักการเมืองส่วนใหญ่ พยายามทำตัวเป็นกลาง พยายามประนีประนอมกับทุกฝ่าย เพื่อรักษาฐานเสียง แต่โซรานเลือกที่จะเลือกข้างอย่างชัดเจน เขาประกาศตัวว่าเป็น Democratic Socialist หรือนักสังคมนิยมประชาธิปไตย ซึ่งเป็นคำที่เคยถือว่าเป็นของแสลงในการเมืองอเมริกา แต่เขากลับนำมันมาใช้เป็นจุดขาย โดยบอกว่าสังคมนิยมในความหมายของเขา คือการที่รัฐต้องดูแลความเป็นอยู่พื้นฐานของประชาชน ไม่ใช่ปล่อยให้กลไกตลาดกำหนดชะตากรรมชีวิตทุกอย่าง ชัยชนะของเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคล แต่มันคือการตะโกนบอกชนชั้นนำว่า วิธีการแบบเดิมๆใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว และประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงแบบถอนราก ถอนโคนครับพอโซราน มัมดานีก้าวเท้าเข้าสู่ศาลาว่าการเมืองนิวยอร์ก สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ช่วงเวลาฮันนีมูนที่หอมหวานครับ แต่มันคือการเปิดฉาก สงครามเชิงนโยบาย ที่ดุเดือดที่สุดในรอบศตวรรษ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อบริหารเมืองตามระบบเดิม แต่เขาเข้ามาเพื่อ รื้อ และ สร้างใหม่ ตามอุดมการณ์ที่เขาหาเสียงไว้ และภายใน หนึ่งร้อย วันแรก นิวยอร์กก็เปลี่ยนโฉมไปจนแทบจำไม่ได้ ด้วยนโยบาย สาม หัวหอก ที่ท้าทายระบบทุนนิยมอย่างรุนแรง หัวหอกที่ หนึ่ง คือนโยบาย Fix the เอ็ม ที เอ หรือการปฏิรูประบบขนส่งสาธารณะ ภาพที่ชาวนิวยอร์กเห็นจนชินตา คือเครื่องกั้นทางเข้าสถานีรถไฟใต้ดิน ที่เคยต้องรูดบัตรจ่ายเงิน วันนี้มันถูกเปิดออกกว้าง รถเมล์ทุกสายวิ่งรับส่งฟรีสำหรับทุกคน ลองจินตนาการดูนะครับสำหรับคนทำงานล้างจาน หรือพนักงานทำความสะอาด ที่เคยต้องเสียเงินค่าเดินทางวันละหลายดอลลาร์ เงินจำนวนนี้ที่ประหยัดได้ มันหมายถึงอาหารมื้อที่ดีขึ้นสำหรับลูกๆของพวกเขา มัมดานีประกาศก้องว่า การเดินทางคือสิทธิพื้นฐาน ไม่ใช่ธุรกิจทำกำไร แต่นี่คือจุดเริ่มของความขัดแย้ง เพราะรายได้มหาศาลที่หายไปของระบบขนส่ง ต้องถูกชดเชยด้วยงบประมาณจากส่วนอื่น ซึ่งเราจะมาคุยกันว่าเขาเอาเงินมาจากไหน หัวหอกที่ สอง ที่สั่นสะเทือนวงการอสังหาริมทรัพย์ที่สุด คือ Universal Rent Control หรือการควบคุมค่าเช่าแบบครอบจักรวาล มัมดานีไม่ได้แค่ขอความร่วมมือ แต่เขาใช้อำนาจบริหารสั่ง แช่แข็ง ค่าเช่าสำหรับอพาร์ตเมนต์หลายล้านยูนิตทันที ห้ามเจ้าของตึกขึ้นค่าเช่า และห้ามไล่ผู้เช่าออก หากไม่มีเหตุผลทางกฎหมายที่รุนแรงพอ สำหรับผู้เช่า นี่คือการปลดแอกจากการถูกกดขี่ แต่สำหรับเจ้าของที่ดินและบริษัทอสังหาชายักษ์ใหญ่ นี่คือการปล้นทรัพย์สินกันชัดๆ พวกเขามองว่ารัฐกำลังแทรกแซงตลาดเสรีจนเกินขอบเขต และเริ่มมีการขู่ว่าจะหยุดการสร้างตึกใหม่ทั้งหมด หากนโยบายนี้ยังอยู่ และหัวหอกที่ สาม คือการคืนความยุติธรรมให้กลุ่มคนขับแท็กซี่ หรือ Taxi Medallion Justice ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้อพยพ คนกลุ่มนี้ต้องแบกรับหนี้สินก้อนโตจากการซื้อใบอนุญาตขับแท็กซี่ที่ราคาเคยพุ่งสูง และตกลงมาจนแทบไม่มีค่า มัมดานีใช้วิธีการปรับโครงสร้างหนี้และใช้เงินกองทุนเมืองเข้าไปอุ้ม เพื่อปลดปล่อยคนทำงานกลุ่มนี้จากการเป็นทาสหนี้สิน มันคือการซื้อใจฐานเสียงรากหญ้าที่ทรงพลังที่สุด บรรยากาศในนิวยอร์กช่วงเวลานั้น เต็มไปด้วยความสับสน และตื่นเต้นครับ เดินไปทางไหน คุณจะเห็นทั้งคนที่ยิ้มแย้ม เพราะชีวิตดีขึ้น และคนที่โกรธแค้นเพราะผลประโยชน์หายไป เมืองทั้งเมืองเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองโลกอย่างชัดเจน โลกหนึ่งมองมัมดานีเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้ แต่อีกโลกหนึ่ง มองเขาเป็นภัยคุกคามที่กำลังจะพานิวยอร์กไปสู่หายนะทางเศรษฐกิจ และนี่แหละครับคือชนวนเหตุที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม เริ่มต้นการตอบโต้กลับอย่างรุนแรง ตัดภาพจากท้องถนนที่ผู้คนกำลังโห่ร้องดีใจ ขึ้นไปยังห้องประชุมสุดหรูบน ตึกระฟ้าในย่านแมนฮัตตัน บรรยากาศที่นั่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ มันเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความโกรธเกรี้ยว และที่สำคัญที่สุดคือ ความหวาดกลัวสำหรับเหล่านายธนาคาร ผู้บริหารกองทุนเฮดจ์ฟันด์ และเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ นโยบายของโซราน มัมดานี ไม่ได้เรียกว่า การช่วยเหลือ แต่มันคือ การประกาศสงคราม ชัดๆ สิ่งที่พวกเขากลัว ที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องกำไรที่ลดลงชั่วคราว แต่คือคำคำนี้ครับ Capital Flight หรือปรากฏการณ์เงินทุนไหลออก ทันทีที่มัมดานีประกาศขึ้นภาษีนิติบุคคลและคนรวยเพื่อเอามาโปะนโยบายรถไฟฟรี เสียงโทรศัพท์ในวอลล์สตรีทก็ดังไม่หยุด เริ่มมีข่าวลือหนาหูว่าบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่ง รวมถึงธนาคารระดับโลกกำลังประชุมลับเพื่อพิจารณา แผนฉุกเฉิน นั่นคือการย้ายสำนักงานใหญ่หนีออกจากนิวยอร์กไปยังรัฐที่เป็นมิตรกับธุรกิจมากกว่า อย่างฟลอริดาหรือเท็กซัส ข้ออ้างของพวกเขาฟังดูมีเหตุผลและน่ากลัวมากครับ ถ้าคุณรีดภาษีเราจนอยู่ไม่ได้ เราก็จะไป และเมื่อเราไป งานก็จะหายไป รายได้ภาษีของเมืองก็จะพังทลาย แล้วใครจะเหลือเงินมาจ่ายค่าสวัสดิการให้พวกคุณ นี่คือคำขู่ที่ทรงพลังที่สุด ที่ภาคธุรกิจใช้ต่อรองกับรัฐมาตลอดประวัติศาสตร์อเมริกา โดยเฉพาะกลุ่ม Real Estate Tycoons หรือเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ พวกเขาคือศัตรูเบอร์หนึ่งของมัมดานีในเวลานี้ การแช่แข็งค่าเช่าทำให้มูลค่าสินทรัพย์ในพอร์ตโฟลิโอของพวกเขาร่วงกรูดทันที พวกเขารวมตัวกันฟ้องร้องเมืองนิวยอร์กในทุกศาลที่เป็นไปได้ และเริ่มระดมทุนมหาศาลเพื่อทำแคมเปญสื่อโจมตีกลับ พาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ธุรกิจเริ่มเขียนทำนองว่า มัมดานีกำลังเปลี่ยนนิวยอร์กให้กลายเป็นเมืองร้าง และไม่มีนักลงทุนสติดีคนไหน กล้าลงทุนสร้างตึกใหม่ในเมืองนี้อีกแล้ว และคำถามที่ดังที่สุดที่ตะโกนออกมาจากห้องค้าหุ้นก็คือ เงินมาจากไหน การทำรถไฟฟรี การช่วยคนขับแท็กซี่ ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลในระดับที่งบประมาณปกติรับไม่ไหว มัมดานีตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆว่า tax the rich แต่ในความเป็นจริง การจะล้วงเงินจากกระเป๋าเศรษฐีที่มีทีมทนายความระดับโลก ในระบบกฎหมายที่ซับซ้อนของอเมริกา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์ในนิวยอร์กจึงเหมือนเกมวัดใจ Game of Chicken ครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างอำนาจรัฐที่มีประชาชนรากหญ้าหนุนหลัง กับอำนาจทุนที่กุมชะตากรรมเศรษฐกิจไว้ในมือ ใครจะกระพริบตาก่อน และถ้าเงินทุนไหลออกจริง นิวยอร์กจะล้มละลายเหมือนยุค เจ็ดสิบ หรือไม่ ความขัดแย้งนี้รุนแรงจนแรงสั่นสะเทือน ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเกาะแมนฮัตตัน แต่มันกำลังลามไปถึงกรุงวอชิงตัน ดี ซี และกลายเป็นประเด็นระดับชาติที่ทั้งสองพรรคใหญ่ ไม่อาจละเลยได้อีกต่อไปครับ แรงสั่นสะเทือนจากนิวยอร์กเดินทางด้วยความเร็ว แสงตรงไปยังกรุงวอชิงตัน ดี ซี ทันทีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในแมนฮัตตัน ไม่ได้ทำให้แค่ชาวนิวยอร์กนอนไม่หลับ แต่มันกำลังทำให้แกนนำพรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรคต้องกลับมานั่งทบทวนยุทธศาสตร์ชาติกันใหม่ทั้งหมด เริ่มที่พรรคเดโมแครตหรือพรรคประชาธิปัตย์กันก่อน แทนที่จะดีใจที่ชนะเลือกตั้งในเมืองใหญ่ ภายในพรรคเกิด สงครามกลางเมือง ขนาดย่อมๆขึ้นมาครับ พรรคกำลังแตกออกเป็นสองเสียงอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งคือ กลุ่มสายกลาง Establishment นำโดยนักการเมืองรุ่นเก่า พวกเขากำลัง หวาดผวา ครับ พวกเขากลัวว่าภาพลักษณ์ สังคมนิยมสุดโต่งของมัมดานี จะกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงทำให้พรรคเสียคะแนนเสียงจากคนชนชั้นกลาง ในรัฐสมรภูมิ Swing States อย่างเพนซิลเวเนีย หรือมิชิแกน คนกลุ่มนี้มองว่า ถ้าคนอเมริกันคิดว่าเดโมแครตทุกคนจะยึดทรัพย์คนรวย เหมือนมัมดานี เราแพ้เลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบแปด แน่นอน แต่อีกฝั่งหนึ่ง คือกลุ่มก้าวหน้า Progressives และคนรุ่นใหม่ พวกเขากำลัง ฮึกเหิม อย่างถึงที่สุด สำหรับพวกเขา ชัยชนะของมัมดานีคือ หลักฐาน ที่พิสูจน์ว่า ยุคสมัยของการประนีประนอมมันจบแล้ว และนโยบายเอียงซ้ายแบบสุดขั้ว คือหนทางเดียวที่จะดึงดูดวัยรุ่นและคนทำงานให้ออกมาโห่ต่อ การถกเถียงนี้รุนแรงมากครับ จนมีคนเปรียบเทียบว่า พันครีพับพระคเดโมแครตักกำลังเผชิญกับวิกฤตอัตลักษณ์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ ข้ามมาดูฝั่ง พันครีพับลิกัน หรือพันครีพับลิกันกันบ้างครับ เชื่อไหมครับว่า ลึกๆแล้วพวกเขากำลังยิ้มอยู่ ทำไมเหรอครับ เพราะการขึ้นมาของมัมดานี คือของขวัญชิ้นงามสำหรับยุทธศาสตร์การหาเสียงของฝ่ายขวา สื่อฝ่ายอนุรักษ์นิยมเริ่มใช้มัมดานี เป็นหุ่นไล่กา หรือสัญลักษณ์ของความน่ากลัวทันที พวกเขาส่งสารไปถึงคนอเมริกันในชนบทว่า ดูสิ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในนิวยอร์ก ถ้าพวกคุณเลือกเดโมแครตต่อ บ้านของคุณก็จะโดนยึด ภาษีของคุณก็จะพุ่ง เหมือนที่นิวยอร์กโดน มัมดานี กลายเป็นเครื่องมือชั้นดี ในการปลุกระดมฐานเสียงฝ่ายขวาให้ตื่นตัว โดยสร้างภาพจำว่า อเมริกากำลังถูกคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์ที่แฝงมาในคราบประชาธิปไตย ดังนั้น สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่การเมืองท้องถิ่น แต่มันคือการขีดเส้นสมรภูมิใหม่สำหรับการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบแปด แผนที่การเมืองอเมริกาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะไม่ใช่แค่การสู้กันระหว่างซ้าย กับขวาแบบเดิม แต่มันกำลังกลายเป็นการสู้กันระหว่าง คนรุ่นใหม่ที่ต้องการล้มกระดาน กับคนรุ่นเก่าที่พยายามรักษาระบบ และนิวยอร์กภายใต้การนำของมัมดานี ก็คือ สนามทดลองที่เดิมพันสูงที่สุด ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะเป็นตัวกำหนดว่า ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมชิงบัลลังก์ทำเนียบขาวในอนาคตครับ นอกจากเรื่องตัวเลขและนโยบายเศรษฐกิจแล้ว อีกมิติหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือ มิติทางวัฒนธรรมครับ ภาพของโซราน มัมดานี วางมือลงบนคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อสาบานตน มันคือภาพที่ทรงพลังที่สุด ภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของสหรัฐชอ เพราะตลอดเวลากว่า สองร้อย ปี ผู้นำส่วนใหญ่สาบานตนด้วยคัมภีร์ไบเบิล การกระทำนี้จึงเป็นการประกาศกองว่า นิยามของคำว่า ผู้นำอเมริกัน ได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิงสำหรับชุมชนชาวมุสลิมมอ และชาวเอเชียใต้ ในอเมริกา นี่คือ วินาทีแห่งชัยชนะ ทางจิตวิญญาณครับ ลองนึกภาพเด็กๆ ผู้อพยพที่เคยถูกมองว่าเป็นคนนอก วันนี้พวกเขาเห็นคนหน้าตาเหมือนเขา ชื่อเหมือนเขา ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของมหานครเอกของโลก มันคือแรงบันดาลใจที่ประเมินค่าไม่ได้ ว่าความฝันแบบอเมริกัน American Dream ยังมีที่ว่างสำหรับพวกเขาอยู่ แต่ในทางกลับกัน มันก็ปลุกกระแส ต่อต้าน ที่น่ากลัวขึ้นมาเช่นกัน กลุ่มขวาจัดและกลุ่มชาตินิยม เริ่มใช้ประเด็นศาสนามาโจมตีเขาอย่างรุนแรง มีการสร้างทฤษฎีสมคบคิด และวาทกรรม ความเกลียดชังที่แพร่กระจายไปในโลกออนไลน์ โดยพยายามตีตราว่า การมีผู้นำมุสลิมคือภัยคุกคามต่อ คุณค่าดั้งเดิมของตะวันตก ดังนั้น นิวยอร์กในเวลานี้ จึงไม่ใช่แค่เมืองหลวงทางการเงิน แต่มันกลายเป็นบททดสอบทางวัฒนธรรม ที่ท้าทายที่สุดของโลกตะวันตก คำถามคือ สังคมอเมริกันพร้อมจริง ๆ หรือยัง ที่จะก้าวข้ามกำแพงเชื้อชาติและศาสนา หรือคำว่า ความหลากหลาย จะเป็นได้แค่คำสวยหรูในโฆษณา แต่พอเกิดขึ้นจริงกลับรับไม่ได้ มัมดานีไม่ได้แค่นำนโยบายใหม่มาให้ แต่เขากำลังถือกระจกบานใหญ่ มาส่องให้ชาวอเมริกันเห็น เงา ของตัวเอง ทั้งด้านที่สวยงาม และด้านที่มืดมนที่สุดครับ มาถึงจุดนี้คำถามที่อยู่ในใจ ทุกคนคงหนีไม่พ้นว่า แล้วตอนจบของหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเราลองมองผ่านลูกแก้วพยากรณ์ ผมคิดว่าอนาคตของนิวยอร์กและอเมริกากำลังเดินอยู่บนทางแยกสองทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ทางแยกที่หนึ่งคือ ฉากทัศน์แห่งความล้มเหลว The Scenario of Collapse ในภาพนี้ นโยบายสุดโต่งของมัมดานี กลายเป็นยาพิษที่ฆ่าเมืองอย่างช้าๆ เศรษฐีและบริษัทใหญ่ๆ ทนไม่ไหว พากันย้ายออกจนหมด นิวยอร์กกลายสภาพเป็นเมืองที่ ถังแตก ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนข้าราชการ อาชญากรรมพุ่งสูง ถนนหนทางสกปรก และความฝันสังคมนิยม ก็พังทลายลง กลายเป็นบทเรียนราคาแพงให้คนทั้งโลกเห็นว่า อุดมการณ์กินไม่ได้ และทุนนิยมยังเป็นผู้ชนะเสมอ ถ้าเป็นแบบนี้ ฝ่ายซ้ายในอเมริกาจะถูกกวาดล้างทางการเมืองไปอีกนานหลายสิบปีครับ แต่ยังมีทางแยกที่สองคือ ฉากทัศน์แห่งการเปลี่ยนแปลง The Scenario of Transformation ถ้าเกิดว่า มัมดานีทำสำเร็จล่ะ ถ้านายทุนขู่แต่ไม่กล้าย้ายจริง หรือถ้านิวยอร์กสามารถหารายได้ รูปแบบใหม่ได้ และคุณภาพชีวิตของคนรากหญ้าดีขึ้นจริง ๆ คนมีบ้านอยู่ มีรถไฟนั่ง มีเงินเหลือเก็บ นิวยอร์กจะกลายเป็นโมเดลต้นแบบ prototype ทันทีครับ เมืองใหญ่อื่น ๆ อย่าง ชิคาโก ลอสแอนเจลิส หรือซานฟรานซิสโก จะเริ่มทำตาม และนั่นหมายถึง จุดจบของยุคเสรีนิยมใหม่ และการเริ่มต้นของยุค สังคมนิยมประชาธิปไตยแบบอเมริกันอย่างแท้จริง ไม่ว่าหวยจะออกทางไหน สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ ความขัดแย้งทางการเมืองในอเมริกาจะรุนแรงขึ้นจนถึงจุดเดือด เราจะไม่ได้เห็นการประนีประนอมอีกแล้ว แต่จะเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิง นิยาม ของประเทศ และเดิมพันครั้งนี้ ไม่ใช่แค่อนาคตของเมืองเมืองเดียว แต่มันคือการตัดสินว่า จิตวิญญาณของอเมริกา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะหน้าตาเป็นอย่างไรครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของโซรานมัมดานี สอนให้เราเห็นความจริงข้อหนึ่งครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเปรียบเสมือน ดาบสองคม เสมอ ด้านหนึ่งมันคือความหวังของผู้ที่ถูกลืม แต่อีกด้านมันคือความเสี่ยงที่ไม่อาจคาดเดา สิ่งที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กวันนี้ อาจจะเป็นภาพสะท้อนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศของคุณในอนาคตก็ได้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์ครับ ถ้าคุณมีสิทธิโหวตในนิวยอร์ก คุณจะกล้าฝากอนาคตไว้กับผู้นำที่ต้องการรื้อระบบแบบนี้หรือไม่ หรือคุณคิดว่า ระบบทุนนิยมแบบเดิมคือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาที่ด้านล่างนะครับ ผมเชื่อว่าทุกความคิดเห็นมีค่า และจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับพวกเราทุกคน ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และช่วยให้คุณเข้าใจการเมืองโลกได้ลึกซึ้งขึ้น ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนที่คุณอยากชวนมาถกเถียงเรื่องนี้ด้วยกัน และที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Tanin Podcast ไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดบทวิเคราะห์เจาะลึก ที่จะทำให้คุณทันโลกก่อนใคร สำหรับวันนี้ ผมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ